สวัสดีจ้า วันนี้จะมารีวิวข้างนอกเลยนะจ๊ะ ก็คือว่าเพิ่งไปซื้อมานะคะ อีผัวอยู่ไหนอะคะตรงตรง <laughs> อีผัวอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่แถวนี้ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะซื้อมากินกับข้าวเหนียว ฉันห่อข้าวเหนียวมาโอเค แล้วก็ นี่ก็คือกากหมู <laughs> แต่มันจะไปซื้ออะไรวะ เนื้อ เนื้อทอดนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีเนาะ ที่แบบเนื้อทอดกระเทียมอะเนาะ แล้วก็ได้อะไรมา มี เออเขาเรียกอะไร ฉันก็ลืมกะทิ ความสุขของกะทิสรุปความสุขของกะทิ <laughs> นี่คือกะทิ <laughs> ขำอะไรวะความสุขของกะทิ แล้วก็ซื้ออันนี้มาเส้นนะคะ เส้นเส้นเล็ก เส้นหมี่ผัดหมี่อะทำอะไรเนาะ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ คือฉันซื้อมาสองฉันจะกินเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ฉันจะกินอีกหนึ่งอะเพื่อนๆ โอเค อืม ก็เลยต้องซื้อสอง แล้วก็ฉันก็ซื้อให้อีผัวหนึ่งอัน โอเค ก็คือโค้กซื้อให้มัน can หนึ่งโอเค แล้วก็ โอเค this is this I want to eat now. I'll bring sticky sticky rice with me. โอเคก็ประมาณนี้ ฉันว่าจะไม่ซื้อแหละทีนี้ รถตำรวจแม่งก็ตามกู กูไม่รู้ว่าตามทำไม ทีนี้ก็เลยแบบว่า เอออะอีผัวมันไปส่งของ ทีนี้ก็เลยแบบว่า เอออะกูก็ซื้อสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปซื้อ โอเค ประมาณนี้ละ ฉันก็ไม่นั่งอะมันสกปรกเพื่อนๆนี่เห็นไหมฉันมันสกปรกฉันก็เลยไม่นั่งโอเค ก็เลยยืนเอา เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วดูนางรูมันจะไปรู้สิ stop stop now. You don't go yet. โอเค นี่เพื่อนฉันห่อข้าวเหนียวมาแล้วฉันก็ว่าจะกิน อันนี้มันคือกล่องปลาร้าแต่ฉันยังไม่ได้ล้างอะคอให้มันมีกลิ่นปลาร้านิดนึงใช่ไหมล่ะ ฉันก็ว่าจะกินนี่แหละ ตลก หิวข้าว